สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ สาม พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะล้อซีลวดนะครับ สตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ตัวรองท็อปนะฮะสีน้ำเงินลายใหม่นะครับนี่ฮะ สีน้ำเงินนี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดุมตัวใหม่นะฮะดุมก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้วงล้อก็จะเป็นซีลวดนะฮะตัวนี้ขนาดวงล้อซีลวดนี่ ยี่สิบแปด ซี่นะฮะ เนี่ยข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะแต่ว่าดุมตัวใหม่นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินลายใหม่นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ล้อซีลวดนะฮะตัวสตาร์ทมือตัวรองท็อปนะฮะ สีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินดำลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ก็คุณแม่นะฮะออกให้ลูกสาวนะครับไว้ไปโรงเรียนนะฮะลูกค้าอยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะคันนี้ซื้อเงินสดเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะฮะของแถมก็มีหมวกกับเสื้อนะครับลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าไม่ใส่กันลายนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนี่ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเครดิตดีนะฮะ จ่ายสามร้อยห้าสิบ บาทนี่เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะค่างวด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสี่สิบแปด งวดนะครับ อันนี้ค่างวดยาวสุดนะฮะสี่สิบแปด งวดนะครับหรือว่าอยากส่งสั้นกว่านี้ก็ได้นะฮะก็มีให้เลือกตั้งแต่หนึ่งปีนะฮะสองปีสามปี ยาวสุดสี่ปีนะฮะเงินผ่อนก็แล้วแต่ลูกค้านะฮะดาวมากส่งน้อยดาวน้อยก็จะส่งแพงนะเหมือนคันนี้ จ่ายรับรถสามร้อยห้าสิบ บาทก็ ส่งงวดยาวสุดได้ สี่สิบแปด งวดนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะหรือว่าไม่อยากมีดอกเบี้ยนะฮะเหมือนคันนี้ก็ซื้อเป็นเงินสดเลยก็ได้นะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ นี่ฮะ สีน้ำเงินลายใหม่นี่สวยนะครับตัวนี้ก็ เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ถ้าหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรก็แนะนำแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึงห้าลิตรนะฮะเติมเต็มถังนี่ขับได้ประมาณสามร้อยกิโลนะฮะเนี่ยสีน้ำเงินตัวใหม่นี่สวยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สามสีนะฮะสำหรับตัวล้อซีลวดนะก็จะมีสีน้ำเงินดำแดงดำแล้วก็ ดำเหลืองนะครับเนี่ยดุมตัวใหม่นะครับ ดุมล้อหน้านี่คล้ายๆ ซี อาร์ เอฟ นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์คือตัวใหม่นะครับ อันนี้อุ่นเครื่องเลยนะครับเครื่องยนต์นี่เงียบมากนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะหัวฉีดห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับเงินสด สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับเงินผ่อนดาวเริ่มต้นสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่างวด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะสี่สิบแปด งวดนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายที่เท่าไหร่นะส่วนที่นี่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายเงินสด สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีนะฮะดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับบัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะครับนี่ฮะ สีน้ำเงินนี่สวยนะฮะ เนี่ยคันนี้ก็รถผลิตวันที่ สิบแปด เมษายนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ก็วันที่ สาม พฤษภาก็ขายได้แล้วนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ก็ แอล อี ดี เฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะฮะของแถมก็จะมีเสื้อกับหมวกกันน็อกนะครับ สวยงามเลยนะฮะสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ล้อซีลวดนะฮะสตาร์ทมือปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ สีน้ำเงินดำนะฮะลายใหม่เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่เคยซื้อหรือเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าที่บ้านของเพื่อนๆพี่ๆขายเท่าไหร่นะส่วนที่นี่นะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังเงินสด สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้นะสนใจก็ add ไลน์นะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะตัวเดียวกันเลย ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ